ค่างวด สี่พัน ออกรถพันเดียวสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศครับ คันนี้เลย All New Triton ปี สองพันยี่สิบ นะ สี่ ประตูนะครับ สวยๆ ตัวนี้ดำๆเลี่ยมๆเลย รถสวยไมล์น้อยนะครับ เพียงแค่ แปดหมื่น กว่าโลนะ ผ่อนถูก สี่พัน เอาอะไรมาไม่คุ้ม จัดตรงลงล้อมาสวยๆนะ แม็ก สิบแปด นะครับ ตัวนี้รัดยางใหม่มาให้เรียบร้อยนะ ด้านหน้านี่เลยไฟหน้ามาพร้อมกับโปรเจคเตอร์นะ ยกชุดกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้คือตัว All New ตัวล่าสุดแล้วไม่มีออกอีกแล้วนะ ตัวนี้ลองเข้ามาดูอ่ะเดี๋ยวมาดูรอบๆคันนี่นะ สวยๆดำๆแบบนี้ มาพร้อมกับไฟออกหูด้านกระจกนี่นะ ถ้าเป็นตัวโลนี่ไฟอยู่ที่แก้มเรียบร้อย ตัวนี้ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วไม่มีผลิตแล้วนะฮะ สวยๆเรียบๆอย่างนี้มาดูด้านข้างนะครับ โอ้โห สวยขนาดไหนลองเข้ามาดูนะ จัดทรงลงล้อเรียบร้อย มาดูด้านท้ายนะ รถสวยไมล์แท้ไม่มีชนนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำกลับไมล์นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยมานี่พร้อมกับแม็กไลเนอร์สวยๆ ตัวนี้แทบไม่ได้ใช้นะ แทบจะไม่มีรอยเลย ลูกค้าเก่าก็ถือว่าค่อนข้างรักษามากนะ ใครมองหากระบะนะครับ ใช้เงินออกรถพันเดียวผ่อนนะครับ อยู่เพียงแค่ สี่พัน นะครับ สไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศไม่มีเก็บเพิ่มนะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ ถูกกว่าป้ายแดง สามแสน เลยตัวนี้ เอาอะไรมาไม่คุ้มครับ อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูด้านใน นี่เลยมาพร้อมกับภายในนะ สวยๆเลี่ยมๆสะอาดเลยนะเบาะผ้าสะอาดเรียบร้อยมาก ตบไปนี่ฝุ่นแทบไม่มีเลยนะ ไม่มีฝุ่นเลย ก็มาด้วยพร้อมชุดเกียร์นะ ตัวนี้ ห้า สปีดนะครับ รถสวยไมล์แท้วิ่งน้อยนะ ระบบปรับไฟฟ้าทั้งหมด สี่ บานนะครับ แล้วก็กระจกนะครับ ปรับไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะ ตัวนี้นะครับผม สวยๆ ใสๆนะ รถสวยไมล์แท้นะ วิ่งน้อยเพียง แปดหมื่น กว่าโลเองนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดู book service นะ มีไหมเอ่ย book service ก็มีให้ครบนะครับสำหรับลูกค้าเคสต่อไปนะครับ ที่อยากจะใช้บริการศูนย์นะ สามารถตรวจสอบประวัติคันนี้ได้เลยนะครับ รถสภาพดีนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ อ่า แล้วก็มาด้านหลังนะครับ กว้างขวางนะครับสำหรับ สี่ ประตูนะ ใครมองหาอยู่นะ ตัวนี้ก็สะอาดเรียบร้อยนะ แทบไม่มีคนใช้เลย พร้อมกับที่พักแขนแล้วก็วางแก้วนะครับ ได้ถึง สอง แก้วเลยนะ ตัวนี้ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ตัวนี้ใครมองหาอยู่ไม่ผิดหวังมาพร้อมกับ Airbag และ เอ บี เอส นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูที่ชมที่ห้องเครื่องกันว่าจะสวยใสตามเลขไมล์ไหม อ่ารถสวยนะครับ ห้องเครื่องมาใสๆแทบไม่มีฝุ่นเลยนะ ตัวนี้สะอาดเอี่ยมห้องเครื่องไม่เยิ้มนะครับ ไม่มีชนน็อตไม่ขยับ อ่า เดี๋ยวช่างภาพมาดูนี่เลยดีกว่าใกล้ๆ ห้องเครื่องนะแห้งๆ ไม่มีเยิ้มนะ ดูความสวยใสนะ ลูกค้าถือว่าดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้สวยๆเลย ย้ำอีกครั้งนะครับ ตัวนี้ All New Triton ปี สองพันยี่สิบ ผ่อน สี่พัน ออกรถพันเดียวสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ไม่มีเก็บเพิ่ม ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจแคปรูปตัวนี้มาได้ แล้วก็แอดเข้ามาที่ ไลน์ นะครับ แอด พี พี เค Car นะครับ หรือจะ search ใน Facebook ก็ได้นะครับ รถสวย พี พี เค นะครับ ชื่อนี้มีแต่รถสวยครับผม